สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานนะคะ วันนี้น้ำมนต์จะพาทุกคนเอารถข้ามเรือไปยังเกาะสมุย การเดินทางไปยังเกาะสมุยเนี่ยผ่านท่าเรือซีทานเฟอร์รี่นะคะ ที่อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีครั้งนี้เราจะเป็นการเดินทางแบบไม่ได้จองตั๋วล่วงหน้านะคะพูดง่ายๆก็คือมาซื้อตั๋วหน้างานเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนดูว่าถ้าเรารถมาแล้วมาซื้อตั๋ววิธีการขั้นตอนจะประมาณไหนไปดูกันค่ะ
ประชาชนหนึ่งใบค่ะ
ครับ
สมุยนะ
ครับพี่ปกติรับเป็นสแกนไหมครับ
สแกนได้ค่ะเงินสดกับสแกนค่ะได้
อ่า
เข้าคิวแถวสามขวามือค่ะ แถวสามค่ะ
เราก็จะได้ตั๋วผู้โดยสารหนึ่งท่าน แล้วก็รถพร้อมคนขับนะคะ อีกหนึ่งท่าน นี่เป็นตั๋วที่เราได้มาหมายเลขหนึ่งหนึ่งสามนี่เป็นตั๋วรถพร้อมคนขับนะคะ แล้วก็ฝั่งตั๋วคิวปกติด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นตั๋วผู้โดยสารพูดง่ายๆก็คือวันนี้เราเดินทางรถพร้อมคนขับ แล้วก็ผู้โดยสารหนึ่งท่านนะคะทุกคน น้ำมนต์ลืมบอกทุกคนไปนะคะว่าการเอารถลงเรือเนี่ยคนที่อยู่บนรถก็คือคนขับรถคนเดียวเท่านั้น ผู้โดยสารเราจะต้องเดินมาที่ตัวอาคารนะแล้วก็ใช้วิธีการเดินตามช่องทางตรงนี้ไปนะคะ คนขับรถจะเป็นคนที่ขับรถลงเรือเพียงคนเดียวเท่านั้น ฉะนั้นน้ำมนต์ก็จะพาทุกคนเดินไปขึ้นเรือนะ ภายในอาคารจำหน่ายตั๋วของซีทานเฟอร์รี่ก็จะมีตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ มีห้องน้ำ มีศูนย์อาหารไว้บริการลูกค้านะ พอเราเดินมาถึงประตูทางเข้าจะเป็นทางเข้าของเกาะพะงัน แล้วก็เกาะสมุยนะคะ ทุกคนเข้าตรงนี้ถูกนะ ขอบขอบคุณค่ะ นี่นะคะทุกคน คนที่ขับรถเขาก็จะขับรถไปลงเรือนะคะ ส่วนผู้โดยสารต้องเดินนะ
I don't wanna go out on my own. Maybe we could stay and make a home. It's written on my heart and in my soul. You're the
ตอนนี้เราก็มาอยู่บนเรือแล้วนะคะทุกคน เรือก็มีสะพานเชื่อมนะคะ ระหว่างท่าเรือกับตัวเรือนะ ก็สักพักก็จะออกเดินทาง ด้านล่างก็จะเป็นรถที่เอาขึ้นเรือมา
And I don't think I've ever been so low.
หลังจากที่เรานำรถขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ห้องผู้โดยสารกันค่ะทุกคน ไป
And baby, I could never.
ซีทานเฟอร์รี่เขาจะมีห้องผู้โดยสารทั้งเป็นแบบ indoor แล้วก็ outdoor นะคะ ถ้าเป็นบรรยากาศภายในห้องแอร์ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างในนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนบริเวณตรงนี้เป็นโซน outdoor ค่ะทุกคน ตรงนี้จะไม่มีแอร์ ตอนนี้เรือออกแล้วนะคะ
No, I don't wanna blow up on the phone. Baby, we should never sleep alone. This isn't how we used to speak, so cold. Remember when our hearts would overflow.
ตอนนี้กำลังจะเอารถลงจากเรือนะคะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงเกาะสมุยนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงกับอีก สี่สิบห้า นาที Welcome to เกาะสมุยนะคะ ตอนนี้เรามาถึงเกาะสมุยแล้วค่ะทุกคน กำลังเอารถ ลงจากเรือนะคะ นี่เลย ตอนขาลงเนี่ยผู้โดยสารสามารถนั่งรถลงพร้อมกับคนขับได้เลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศ ท่าเรือบน เกาะสมุยนะคะ ฝนตกด้วยนะคะทุกคน โอเคค่ะ เรามาถึงบนเกาะสมุยแล้วนะทุกคนนี่ก็เป็นการรีวิวนำรถขึ้นเรือนะคะของซีทานเฟอร์รี่นะที่ท่าเรือดอนสักสุราษฎร์มายังเกาะสมุยนะคะ พบกันใหม่ทริปหน้า อี พี หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย